กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะ <coughs> แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะ สายด่วนของเรานะคะ หกศูนย์ ดูได้แอดมินเอา ห้าศูนย์ หืม อันนี้น่าจะเป็น ห้าศูนย์ เนาะพี่น้อง โห ไม่ได้เลยนะคะ ศูนย์หก หลุดนะคะ เก้าเจ็ด ก็หลุดนะคะ สามสอง เข้าตัวเน้นเลยนะคะ สามสอง สองสาม นะคะ มาสองรอบเลยนะคะ หนึ่งหก นี่หลุดนะ เฉียวไปดูสิ หนึ่ง เจ็ดสอง ก็หลุดนะคะ ห้าแปด นะพี่น้องดูสิ เฮ้ยเนาะ ศูนย์สี่ นะคะ หลุด สรุปแล้วนะคะ เข้าแต่น้อยพิเศษนะ ถือว่าโอเคนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า เนาะ สายด่วนนะคะ ตัวเลขน้อยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ชุดเด่นนะคะ สามศูนย์ หกเก้า หนึ่งเจ็ด สำหรับเน้นนะคะ เน้น สี่เก้า หนึ่งศูนย์ นะคะ นี่ก็อย่าลืมตามนะคะ สี่หก นะ ไม่แถมนะว่าจะแถมนะคะ พี่น้องไม่เป็นไรนะคะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเนาะพี่น้องจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รู้แล้วว่าจะแถมตัวไหนว่าจะไม่แถมแล้วนะคะ แถม สี่หนึ่งแล้วกันนะคะ ตัวนี้ก็ชอบนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า